การได้รับสารอาหารที่ครบและเพียงพอในแต่ละวันเป็นเรื่องที่สำคัญ เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องได้รับสารอาหารที่ครบทั้ง 5 หมู่ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน และแร่ธาตุ แต่ที่เขาสำรวจมาแล้วนะคะ คนไทยส่วนใหญ่ขาดวิตามินและเกลือแร่ค่ะ ถ้าเราขาดวิตามินและแร่ธาตุ ร่างกายเราจะไม่สามารถเอาโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันไปใช้ได้เลย เพราะมันจำเป็นต่อกระบวนการที่เราจะเอาอาหารหลักทั้ง 3 หมู่นั้นมาใช้เป็นสารอาหารและใช้เป็นพลังงานให้กับร่างกายเรา แล้วเราต้องกินอะไรล่ะคะ วิตามินและแร่ธาตุทั้งหมดส่วนใหญ่อยู่ในพืช ผักผลไม้ทั้งนั้น ลองสำรวจดูสิคะว่าในแต่ละวันในแต่ละมื้ออาหารน่ะเราได้ทานผักและผลไม้เพียงพอไหม อันที่ 1 อันที่ 2 ที่เก๋กังวลก็คือผักและผลไม้ที่เราเลือกรับประทานในตอนนี้มีความปลอดภัยจากสารพิษ สารเคมีปนเปื้อนแม่แค่ไหนนะคะ บางครั้งเราไม่สามารถเลือกได้ การที่เราจะเลือกผักและผลไม้ทานในปริมาณมากๆ เพื่อให้ได้วิตามินและแร่ธาตุครบ เพียงพอที่ร่างกายเราต้องการใน 1 วันเนี่ยเราก็จะได้รับสารปนเปื้อนจากผักและผลไม้นั้นเข้าไปด้วย วันนี้เก๋มีอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่าย สะดวกแล้วก็ปลอดภัย นั่นคือแหล่งของวิตามินรวมและแร่ธาตุรวม ทั้งหมดจบภายใน 1 เม็ดค่ะ นั่นก็คือ VISTAPLEX ค่ะ VISTAPLEX เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รวบรวมเอาวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการจำเป็นครบใน 1 วันไว้ในเม็ดเดียวนะคะ อย่างเช่นร่างกายเราต้องการวิตามินดีที่จำเป็นต่อการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกนะคะ ต้องการวิตามิน B1 ที่ช่วยดูแลในเรื่องของระบบประสาทและป้องกันโรคเหน็บชา B2 ป้องกันโรคปากนกกระจอกนะคะ B3 บำรุงผิวแล้วก็บำรุงประสาท วิตามิน A สำคัญต่อดวงตาค่ะ แล้วก็คุ้นหูกันมากๆเลยก็คือวิตามิน C ที่สำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ วิตามิน B5 คุณผู้หญิงไม่ควรพลาดค่ะ ดูแลผิว ดูแลผมนะคะ แล้วก็วิตามิน K ค่ะ ช่วยดูแลในเรื่องของความแข็งแรงให้กระดูกนะคะสำคัญต่อผิวมากๆอีกตัวหนึ่งเลยก็คือวิตามิน E ค่ะทำให้ผิวทนต่อแสงแดดได้ดีทำให้ผิวเก็บกับความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ส่วนแร่ธาตุที่จำเป็นนะคะ คุ้นหูกันมากๆอยู่แล้วแคลเซียมค่ะจำเป็นต่อกระดูกนะคะ แมกนีเซียมจำเป็นต่อระบบกล้ามเนื้อแล้วก็หัวใจนะคะ ใครที่เป็นตะคริวบ่อยๆ ขาดแมกนีเซียมนะคะ ต้องเติมเข้าไปค่ะ แล้วก็ซิงค์ค่ะ ซึ่งสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานะคะ คุณผู้ชายซิงค์ทำให้สเปิร์มแข็งแรงนะคะธาตุเหล็กค่ะสำคัญต่อกระบวนการผลิตเม็ดเลือดแดงนะคะ จะเห็นเลยว่าร่างกายเราต้องการวิตามินและแร่ธาตุที่หลากหลายมากๆ ถ้าเราจะเอาจากอาหารให้ได้ครบเนี่ยเราต้องทานผักและผลไม้ที่หลากหลาย ให้ได้วันละ 400 กรัมถึง 500 กรัมนะคะ หรือเราจะไปเลือกซื้อวิตามิน นะคะให้ทานได้ครบ คุณก็จะต้องซื้อในจำนวนหลายกระปุก เราจะต้องเสียเงินซื้อวิตามินหลาย ๆ ขวด เก๋ว่าเปลืองเงินนะคะ วันนี้ทางเลือกของเก๋ก็คือ VISTAPLEX ค่ะ VISTAPLEX 1 เม็ดนะคะ มีวิตามินและแร่ธาตุรวมทั้งหมด 21 ชนิดที่ร่างกายเราต้องการได้รับในแต่ละวันครบถ้วนตามปริมาณที่ไทย RDI กำหนดนะคะ และที่สำคัญ VISTAPLEX ไม่ใช่แค่ครบแค่นั้น แต่ VISTAPLEX เราได้ใส่เทคโนโลยี Nutrix Matrix นะคะ ที่เป็นเหมือนเทคโนโลยีที่ติด GPS ให้สารอาหารนะคะ ก็คือ Food Matrix สามารถนำพาสารอาหารเนี่ยไม่ให้ถูกย่อยที่กระเพาะอาหารเลย สามารถไปออกฤทธิ์ที่ปลายทางได้เลย และความพิเศษก็คือแคปซูลที่เราใช้เป็นแคปซูล VCAP นะคะ ซึ่งเป็นแคปซูลจากพืช 100%เขาจะทำให้ตัวสารอาหารที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยปลอดภัยจากความชื้น ปลอดภัยจากน้ำย่อยในกระเพาะอาหารทำให้เราสามารถได้รับสารอาหารใน VISTAPLEX อย่างเต็มที่นะคะ และคงอยู่ในร่างกายเราได้ยาวนาน 18-36 ชั่วโมง ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ VISTAPLEX 1 เม็ดหลังอาหารเช้าแล้วดื่มน้ำตามง่ายค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีและแข็งแรงได้สารอาหารครบในทุกๆวันขอบคุณค่ะ